ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary
ドラえもんのび太の牧場物語。
เอาละครับผมแล้วเราก็มาเจอกันแล้วในปลูกผักโดราเอมอนนั่นเองนะเรามาทวนกันก่อนนะเราเหลืออะไรบ้างนะ quest ตอนนี้เราก็เหลือแต่ถุงมือจอมพลังกับตัว Sprite Summoner นะฮะที่เราต้องหากันตอนนี้เทศกาลลุมเราเข้ามาจนผมไม่มีเวลาไปตามหาเลยนะครับผม เฮ้ยคู่หูวันนี้ฉันมาเยี่ยมนายละ อ้าวหวัดดีคู่หูแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมนายมาอยู่ข้างนอก ก็เออก็เมื่อกี้นะสิเรมบอกว่าจะดัดแปลงบางอย่างนะ ดัดแปลงนั่นเหรอเขาหมายความว่าจะจัดห้องใหม่หรือเปล่า ก็คงประมาณนั้น พวกวอลเปเปอร์กับเฟอร์นิเจอร์ก็ปกติอยู่นะแต่เรียมบอกว่าต้องการประตูใหม่ มันดูง่ายนะที่เปลี่ยนประตูแล้วไม่มีปัญหาอะไรล่ะ มันก็ไม่แน่นะเราต้องการช่างไม้ที่มีฝีมือในการทำมัน ฉันไม่ขอให้เพนช่วยเนี่ยน่าจะง่ายที่สุด นายไม่สงสัยเหรอว่าทำไมเลมต้องการประตูใหม่ตอนนี้ล่ะ ใช่มันแปลกหรือว่าเขาจะไปเจอบางอย่าง อะเพนมาแล้ว แล้วก็เดินผ่านไป ไม่สนใจตูเลย โว้ว ฮะนั่นนั่นมัน ประตูทุกหนทุกแห่ง เพนคุณไปเจอมันที่ไหนเนี่ย เหลียมเป็นคนเจอ แล้วที่ไหนในโลกเหรอที่เขาเจอมันเนี่ย นี่นายหนีงานมาไม่คิดกลับไปทำงานหรือไง ฉันไปพบประตูนี่ในป่า มันสีสวยมากเลยฉันก็เลยคิดว่ามันเหมาะจะเป็นประตูบ้านฉันอย่างไรก็ตามนายสองคนเนี่ยอย่ามาขวางทางเพนได้ไหมมันทำให้ช้า ขอโทษทีแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เลมประตูนั้นน่ะมันเป็นของโดราเอมอนนะ คุณได้โปรดคืนมันให้กับเราได้ไหม โอ้พอที่เถอะนายหวังจะให้ฉันเชื่อหรือไงว่าเขาอะทำประตูหาย นอกจากนี้นะตั้งแต่ฉันเกิดมานะดูรูปทรงมันสิดูสีมันสิแต่ถ้านายต้องการมันคืนละก็นายก็ต้องเอาประตูบานอื่นมาให้ฉัน แต่คุณก็มีประตูอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฉันหมายความว่านายต้องหาประตูที่ดีกว่ามาให้ฉัน นายสามารถหาประตูบานเก่าได้ไหมล่ะ เอิมโนบี้ ฉันไม่คิดว่าเลมเนี่ยจะต้องการประตูนี่แล้วล่ะ แต่เขาอะกำลังค้นหาบางอย่างอยู่แล้วหาเรื่องที่จะไม่คืนให้ฉัน แล้วมันก็เป็นปัญหาละสิพวกเราทำยังไงกันดีไม่ให้เขาค้นพบมัน ก็ใช้ทริคนิดหน่อยให้เพนช่วยสร้างประตูดีๆให้ไง ฉันจะทำให้เปียมเนี่ยยุ่งจนไม่มาสนใจนะส่วนนายก็ไปทำประตู ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง พวกนายสองคนซุบซิบอะไรกันเนี่ยฮะ ถ้านายไม่สามารถหาประตูใหม่มาให้ฉันได้แล้วก็กลับไปทำงานซะ ฉันมีงานที่ต้องทำอีกเยอะแยะนะ ครับ จะกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยครับ คุณดูเครียดนะครับ ให้ผมนวดไหล่ให้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นกับนาย ท่าทางประหลาดๆอย่างนั้นอะไร โอ้โห ไม่มีอะไรหรอกครับผม ไปข้างในกันเลย อืม แล้วเรามาเริ่มงานของเราเลยไหม ฉันต้องการแร่ทองนะเพื่อสร้างประตูให้กับนาย คุณจะสร้างประตูเองเลยเหรอ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องยากนะ เรียมก็ต้องการอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ ขอบคุณมากเลยครับผม ผมจะไปหาแร่ให้เดี๋ยวนี้เลย ก้อนแร่ใช่ไหมครับ เอาละครับผม แล้วเราก็ต้องไปหาแร่ทอง แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมเคยขุดเจอแร่ทองแล้วนะครับ จากเหมืองชั้นลึกๆหน่อย ชั้นกลางๆนิดนึง ตอนนี้ผมก็มาซื้อสวิง เอาไว้จับแมลงบ้างนะครับผม นะ ผมอยากรู้ว่ามันมีแมลงอะไรกันบ้างนะ เอาละไหนดูซิสวิง สองพัน โก นะมีเงินพอพอดีเลย นั้นก็เสร็จผมละงานเนี่ย นะไปดูเอาสวิงมาจับแมลงครับผม ขอบใจนะจ้า แล้วกลับมาอีกล่ะ เอาละไปจับแมลงครับผม โอ้ cutscene เฮ้ยหวัดดีโนบี้ โอ้หวัดดีคอปเปอร์ แล้วนั่นเสียงอะไรน่ะ เนี่ยคือสวิงจับแมลงของฉันเอง นายอยากลองจับดูไหมล่ะ ใช่ ฉันจะลองการลองจับแมลงดูเหมือนกัน เอาละในเมื่อนายอยากลองเดี๋ยวฉันจะสอนเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ อืม พูดถึงเคล็ดลับแล้วมันก็เหมือนกับโดรายากิของโดราเอมอนสินะ ลืมมันไปซะ เดี๋ยวฉันจะสอนนายเกี่ยวกับการจับแมลงเอง เชื่อฉัน ฉันอะจับแมลงเป็นอาชีพ เป็นอาชีพที่ดีเลยล่ะ ตามฉันมาเลย เอางั้นเลยเหรอ เพิ่งซื้อมาเองเมื่อกี้นะ แล้วเราเอาไงล่ะ เอาเรียนสิครับไป สอนจับแมลงกันสักนิดนึง เอาละดูดีๆนะ นั่นคือแมลง อ่า เห็นแล้ว โอเค จากนั้นนายต้องเดินไปให้เงียบและช้าๆ จากนั้นเราก็เหวี่ยงสวิงแล้วก็จะได้มันมา โอ้ จับได้แล้ว นี่ น่ารักใช่ไหมล่ะ ถ้านายต้องการจับแมลงแล้วก็ดูฉันเป็นตัวอย่าง ระวังแมลงเอาไปทางนายแล้ว แล้วนายรู้ไหมว่าแมลงเนี่ยนายจะหาได้ในช่วงของเวลาและฤดูกาลที่ต่างกัน โอเค มันก็ดูน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ จำไว้ เมื่อนายต้องจับแมลง อย่าลืมเอาสวิงไปด้วยนะ โอเค ขอบใจมากสำหรับการสอนนะคูเปอร์ ไม่มีปัญหาแล้วพบกันใหม่ เอาละครับผมในเมื่อเราได้ที่จับแมลงมาแล้วเนี่ยเราก็ร้อนวิชาครับเราต้องไปเริ่มจับแมลงเลยโดยแมลงเนี่ย บางตัวเนี่ยมันบินหนีได้เราต้องค่อยๆย่องเข้าไปครับค่อยๆย่องนะครับผม นะแล้วค่อยๆจับมา เนื่องจากถ้าเราวิ่งทะเลอะทะล่าเข้าไปเนี่ยแมลงมันก็จะบินหนีไปนั่นเองนะ เพราะนั้นเราต้องค่อยๆจับมันนะครับผม นะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเจอที่ป่าฝนใน กรุง โตเกียวนะ เจแปนนั่นเองเจอที่ป่าฝนในที่ญี่ปุ่นเป็นด้วง อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดกดพลาดวิ่งทะเลอะทะล่าอย่างนี้ จบกันนะครับผมแมลงบินหนีไปหมดนะครับ เอาละครับตอนนี้เรากำลังมาหาเพนกันนะครับผมเนื่องจากเพนเนี่ยต้องการทองเนี่ยไปทำประตูใหม่ให้นายกเทศมนตรีถูกไหมเพื่อเราจะเอาประตูของโดเรมอนเนี่ยกลับมานะครับ แต่เพนไม่อยู่เพนไปไหนแป๊บนึงนะหรือว่าเพนกำลังต่อเติมบ้านให้เราอยู่ เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อนนะ ทองก่อนเตรียมทองไป อ่าเพนมาต่อเติมบ้านให้เราอยู่นะนั่นไงใช่จริงด้วยเอาเพนเอาทองมาให้แล้ว อ่าไม่ได้ต้องการไม้ เราต้องเอามอบให้ใช่ไหมเนี่ยอ่ะไป เอาละได้เวลาทำประตู ใช่แล้ว เราต้องทำให้แน่ใจว่ามันต้องหน้าตกตะลึงจนเลียมาตาค้างไปเลยอืมเอาขนาดนั้นเลยเหรอ และมันก็เสร็จเรียบร้อยเอาจริงดิ นี่มันความไวของปีศาจชัดๆแต่ก็ขอบคุณมากนะครับเพน ฉันจะเอามันไปติดตั้งให้แล้วกัน ดูสิเลียมนี่ไงประตูที่คุณอยากได้เป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ นั่นสินะคู่หู นายไปซื้อประตูใหม่มาให้ฉันเลย แต่มันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมไม่เลวไม่เลว ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะติดตั้งมันเดี๋ยวนี้เลยเพน ได้เลยตามที่ฉันพูดไว้ฉันจะเอาประตูที่ฉันพบในป่าให้นาย Yes sir มันต้องอย่างนั้น ฉันมีคำถามจะถามพวกนายหน่อยพวกนายเนี่ยต้องการประตูใหม่ของฉันไปทำอะไร คุณหมายถึงอะไรครับมันไม่มีอะไรพิเศษหรอก มันไม่มีเหตุผล <laughs> ตามนั้นเลยครับ เอาละเราไปลองใช้กันดีกว่าโดเรมอนไปกันฮะลองลองใช้ประตูเลย เฮ้ยเงียบๆสิโนบี้ อะไรพวกนายวิ่งหนีไปไหนกัน มันไม่ค่อยมีพิรุธเลยนะในสิ่งที่ทำเนี่ย และฉันจะต้องหาให้ได้ว่ามันทำอะไรได้จำไว้เลย เอาละเราก็อย่าเสียเวลากันดีกว่าลองใช้กันเลยนายจะสามารถเลือกที่ที่นายจะไปได้นะเมื่อใช้ประตูนี้ เอ่อแล้วฉันจะไปที่ไหนในเมืองนี้ดีล่ะ อืมไม่รู้สิเราจะไปไหนดี นั่นสิแล้วเราจะไปไหนกันล่ะเลือกไหนดีครับเลือกยอดเขาดีกว่านาไปที่สูงๆหน่อย เอาละงั้นไปที่ยอดเขากันดีกว่ายอดเขาเหรอเป็นความคิดที่ดีไปกันเลย โอ้เราสามารถเห็นได้ทั่วทุกที่ในเมืองเลยชีวิตดูสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยฮ่าโลกนี้มันก็เหมือนเปลือกหอยนั่นแหละมันเล็กนิดเดียว โอ้ขอบใจนายมากเลยคู่หูงั้นเรากลับไปเนทูล่าตะวันออกกันดีกว่า เอาละเลือกอะไรดีครับผมงั้นเลือกโอเคเป็นความคิดที่ดี ว้าวกูดเฮียไปกันเลยงั้นโอเคแล้วพบกันใหม่นะคู่หู เอาละครับผมในเมื่อเราได้ประตูไปไหนก็ได้มาแล้วเนี่ย เราก็ ร้อนวิชาเหมือนเดิมครับเปิดไปเลยโอ้โหเลือกในแผนที่ได้เหรอเนี่ย ไปที่ฟาร์มแล้วครับ กลับมาฟาร์มแล้ว เพราะนั้นประตูไปไหนก็ได้เนี่ยเราก็จะไปไหนก็ได้จริงๆนะครับในแผนที่ของเรา นะถ้าได้ประตูนี้มาเนี่ย ก็สบายแหละนะไม่ต้องมัววิ่งอยู่นะครับเอาละครับผมได้ประตูมาแล้วเราก็ไปสำรวจที่ต่างๆดูดีกว่านะเผื่อมันจะมี quest ให้ลองทำกันหรือมีของที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ เอ้า cutscene ซะงั้นแต่ cutscene แบบอยู่นอกบ้านเฮ้ยโนบี้อ้าวเจออีกแล้วคู่หูแล้วงานของนายเป็นไงบ้างนะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่หรอกน่าฉันสบายดีบางทีฉันก็แปลกใจนะที่นายไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของนาย ฉันรู้แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ ฮะ มันจะเป็นเรื่องตลกนะฉันต้องลองทำดู ต้องคอยระวังทุกๆคนไว้มันน่าแปลกเหรอแต่มันก็เป็นความจริงนะใช่มันน่าแปลกแล้วซูเนโอะทำอะไรอยู่ล่ะ เขาทำงานในร้านอาหารใช่น่าแปลกจริงๆเอาตรงๆนะฉันรู้สึกเป็นกังวลนิดหน่อยนะเราจะไปลองดูเขากันหน่อยไหม นั่นน่ะสินะ ทำไมดูไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยล่ะ เอเลียกับคาเฟตก็ไม่อยู่รอบๆนะ เอ้านั่นนายนี่นาโดราเอมอน เอ้ฉันได้ยินเสียงซูนิโอะนี่นา โนบี้โดราเอมอนดูตาฉันสิ อ่ะนี่นายไปทำไรเนี่ยซูนิโอะ อืมมันเกิดอะไรขึ้น ก็คาเฟตนะสิบอกให้ฉันทำอาหารบางอย่างมาเป็นการทดสอบนะ ทำอาหารบางอย่างงั้นเหรอ เขาไม่สอนฉันด้วยซ้ำฉันน่ะไม่สามารถทำอาหารได้หรอกนะทำได้เลยเอาถั่วเข้าไมโครเวฟแล้วก็ภาวนาได้เลย ดังนั้นฉันน่ะเป็นมือใหม่โดเรมอนขอผ้าคลุมโต๊ะอาหารสารพัดนึกหน่อยได้ไหม นะนายจะเอาไปทำอะไร เอามันมาทำอาหารเนี่ยนะ ถ้านายต้องการอาหารบนโต๊ะแล้วก็นายก็ต้องทำเองสิ มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะโดราเอมอน ใช่ คาเฟสอะให้บททดสอบนี้กับนายเพื่อวัดความกล้าหาญในการทำอาหารของนายต่างหาก เกี่ยวยังไงงั้นเหรอ ก็การที่ฉันทำคำขอของคาเฟสเนี่ยก็เป็นธุระของนายนะโดราเอมอน คำขออะไร คาเฟสอะสามารถทำโดรายากิที่อร่อยให้ไงล่ะ โดรายากิ นายไม่ต้องการจะเปลี่ยนรสชาติอาหารที่เป็นอยู่เหรอ เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เออ บอกคาเฟสให้ช่วยทำอาหารให้ แต่เขาก็ทำมันได้อร่อยมากเลยละ ข้อตกลงนี้ฟังดูเป็นยังไงบ้าง ดิวเลย เอาไปเลย นี่คือผ้าคลุมโต๊ะสารพัดนึก ขอบใจนายมาก นายยอมให้คนอื่นมาควบคุมนายได้ไงเนี่ยโดราเอมอน ขอโทษทีนะคู่หู แต่ฉันไม่สามารถปฏิเสธมันได้ละในเรื่องเกี่ยวกับโดรายากิเนี่ย ฉันแปลกใจนะ ถ้าเขาจะทำมัน มันจะดีงั้นเหรอ อ้าว สวัสดีครับคาเฟ่ ทำไมนายกับพรรคพวกถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ มาหาซูเนโอะงั้นเหรอ อ่า เขาดูมีความสุขนะในตอนแรก แต่พอฉันให้เขาเทสเท่านั้นแหละ เขาก็ดูร้อนรนตื่นเต้นขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ และเขายังมีคำขอพิเศษให้ฉันทำบางอย่างให้ด้วยนะ เขาวางแผนที่จะใช้ผ้าคลุมตั้งแต่แรกแล้ว โอ้โห มันลึกล้ำ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนรอนาน เอาที่ง่ายๆและไวๆ โอ้ การทำอาหารเนี่ยจะเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณน่ะเป็นพ่อครัวหัวป่าเหมือนฉัน บางคนดูจะกังวลใจนะ <laughs> โอเค ฉันจะทำอาหารฝรั่งเศสแบบ full course dinner เป็นอาหารเย็นเลย ฝรั่งเศส นายพูดเรื่องอะไรล่ะฮะ จานแรกนี่คือ amuse-bouche นะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย ฮะ นี่คืออะไร นี่คือการจัดเรียงแบบฝรั่งเศสไม่ใช่การจัดเรียงแบบนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ฉันต้องการเดี๋ยวนี้ เออฉันกลัวว่าเออตามกฎของอาหารฝรั่งเศสแล้วนั้น ฉันไม่สนเรื่องนั้น ฉันหิว นายได้ยินแล้วนี่โซเนโอะทำตามนั้นเถอะ นายก็ได้ยินแล้วนี่ว่าเขาต้องการให้นายทำอาหารอย่างไวเลย ก็ได้ถ้าคุณต้องการ ฉันจะทำเดี๋ยวนี้เลย โอ้ นี่มันอร่อยไม่ธรรมดา งั้นคุณก็ให้ฉันผ่านแล้วใช่ไหมเอ๊ะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดพลาดนะ มันไม่ ไม่น่านะ ผ้าคลุมอาหารสารพัดหนึ่งเนี่ย มันควรรสชาติออกมา perfect สิ นายทำมันได้ยังไง ฮะ อืม มันมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปอย่างแน่นอน อ่ากระเพาะฉันร้องอีกแล้ว เออ คุณหมายความว่าฉันตกเหรอ มันน่าแปลกนะ แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะถ้าเขาตกขึ้นมาเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ถ้าซูเนโอะไม่ผ่าน ก็ไม่มีอะไรนี่ มันแค่การทดสอบทำอาหารเท่านั้น ฮะ งั้นเหรอ นายกังวลไปเสียเปล่านะเนี่ย งั้นก็คืนผ้าคลุมโต๊ะสารพัดนึกให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องการทำอาหารอีกสักครั้ง แต่ โดรายากิ โดรายากิ เขากดดันให้ฉันเชื่อฟัง ขอบใจมาก โดราเอมอน ตามฉันมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนายนะซูเนโอะไปในครัวนะทำบางอย่างมาให้ฉัน เออขอถามกระเพาะคุณรับได้เท่าไหร่ล่ะครับ นี่มันความลับของเชฟ นี่ถ้าซูเนโอะไม่ใช้อุปกรณ์นะ เขาก็คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ให้เดานะ ฉันคงจะช่วยเขาออกจากสถานการณ์นี้ไม่ได้ละอันเด ขอให้ทำอาหารให้สนุกนะซูเนโอะ เฮ้ยช่วยฉันก่อน ช่วยฉันออกไป พวกนายสองคนจะไปไหน เงียบน่ะ ใช่ เอาละหลังจากเรื่องวุ่นๆของซูเนโอะแล้วเราไปซื้อไก่กันดีกว่าครับ เอ๊ะ เข้าผิด ตรงนี้มันวัวนี่หว่า เราต้องไปบ้านไก่นะ ซื้อไก่บ้านหลังนี้ โอเค ไป เราไปซื้อไก่กันครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายไก่นะโนบี เอ่อ พอดีผมอยากรู้อะครับว่าที่นี่คุณขายอะไรบ้าง เราขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ รวมถึงนำเข้าแม่ไก่และอาหารไก่ด้วย นายมีปัญหาอะไรสามารถถามฉันได้ รู้สึกอิสระและเป็นไปตามที่นายต้องการ อืม ออกอาการงงๆเล็กน้อย หรือแปลผิด ไปซื้อไก่ก่อนครับ ขอซื้อไก่หน่อยครับคุณเฮเลน เอาละไหนดูซิ มีอะไรบ้าง ซื้อไก่ครับผม โอเค ซื้อไก่เลย นะ เราซื้อไก่เสร็จแล้วว่าไงเนี่ย นายอย่าลืมตั้งชื่อให้ไก่นะ เอาละมาตั้งเอาชื่ออะไรดีครับผม เอาชื่อนักร้องไหม เอาชื่ออะไร ชื่อไก่ไก่หน่อยแล้วกันนะ ผมจะเอาชื่อสัก อืม ภาษาไทยไม่เอาครับ ภาษาอังกฤษแล้วกัน ผมตั้งชื่อว่า เอ่อ อะไรเดีย ไก่จ๋าแล้วกัน ไก่จ๋า รักไก่และขีดจ๋าเลย นะ ไก่จ๋านะครับผม ตั้งชื่อไก่ตัวแรกผมว่าไก่จ๋า ตั้งได้ป่ะเนี่ย ห้ามขีดด้วย เธอยืนยันชื่อนี้ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วครับคุณเฮเลน โอเค ฉันจะเอาไก่ไปไว้ที่ฟาร์มของคุณดูแลดีๆล่ะ ฉันไม่สามารถเลี้ยงไก่ให้คุณได้นะโนบี้ เออ แล้วมันเลี้ยงยังไงครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวฉันจะให้คูเปอร์ไปสอนนาย เอาละเลือกอันไหนดี โอเคมาสอนครับ please do ตกลงครับให้คูเปอร์มาสอนเลยครับ โอเค เดี๋ยวฉันส่งเขาไปที่ฟาร์มไก่ของนายเลย ได้เลยครับผม สบายดีไหมโนบี้ เตรียมตัวเป็นพ่อไก่หรือยัง <laughs> เป็นคุณพ่อเหรอ ตลกดีนี่ ขั้นแรกคือการให้อาหารไก่นั้นต้องกินอาหารไก่โดยเฉพาะนะ คุณพ่อผมหิว สวัสดีหิวแล้วคุณพ่อ ประมาณนั้นใช่ไหม ฉันคิดว่านะ ใช่ แต่นายไม่ได้ยินไก่พูดหรอกนะ เฮ้ นายสามารถซื้ออาหารไก่ได้ที่ร้านขายไก่ หรือทำเองเมื่อนายทำได้อะนะ แล้วฉันจะให้อาหารไก่ของฉันได้ยังไง นายสามารถเอามันจากถังตรงนั้นน่ะได้ นายก็เอามาจากถังเนี่ย แล้วก็มาใส่ลงตรงนี้ ไม่เข้าใจอะไรไหม ฉันคิดว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อเก็บอาหารไว้ในกระเป๋าหลังของฉันน่ะ ในกรณีเนี้ยฉันแนะนำให้สร้างไซโลจะดีกว่า โอ้ มันคืออะไรนั่น นายจะสามารถเก็บอาหารไก่ไว้ในนั้นได้เมื่อนายต้องการ และเมื่อนายสร้างมัน นายก็จะสามารถมีอาหารไก่ใช้ทุกวัน อย่างนั้นเราต้องสร้างมันให้ได้ อ๋อ ที่สำคัญคุณให้ไก่กินหญ้าได้ด้วยนะ ฉันจะทำมันได้ยังไง นายก็เดินมาที่ไก่นะ แล้วก็ยกไก่ขึ้น แล้วก็เอาไปวางไก่ไว้ข้างนอก อ๋อ อ๋อ ในวันที่อากาศดีและแดดออกนะ แล้วฤดูอื่นล่ะ เพราะแม่ฉันจะมาเช็คว่าคุณน่ะทำไก่คุณเปียกไปถึงกระดูกหรือเปล่า อย่าเอาไก่ออกไปตอนกลางคืน กฎยุ่งยากจัง อีกอย่างคือขนม โอ้ ขนมฉันต้องการมัน มันสำหรับไก่โนบี้ อ้าวเหรอ อาหารขนมนายต้องให้มันทุกวันถ้าสามารถทำได้ แต่นายจะไม่ให้มันก็ได้ ถ้านายคุยกับมันแล้วก็มันก็จะชอบนายมากขึ้นและออกไข่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อไหร่มันจะวางไข่ล่ะ มันจะออกไข่ในทุกๆเช้านั่นแหละโนบี้ โอเค ฉันจะเก็บมัน สุดท้ายยังมีอีกเหรอ ถ้าหนึ่งในไก่ของคุณป่วย คุณจะต้องให้ยารักษามัน ฮะ ไม่ แล้วฉันจะต้องทำยังไงกับมัน ถ้านายเอาไก่ของนายไปตากฝนหรือลืมให้อาหารเนี่ย พวกมันจะป่วย มันฟังดูแย่นะ ใช่ ดังนั้นคุณก็ต้องซื้อยาไปรักษามัน ก็คงจะต้องเป็นเช่นนั้น ถ้านายปล่อยให้ไก่นายป่วยและไม่ทำอะไรแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องบอกฉันหรอก พวกเราก็ไม่มีทางเลือกที่เราต้องเอาไก่คืนและเราจะไม่คืนเงินให้นาย โอ้ เอาจริงดิ ดูแลไก่ของนายให้ดีล่ะ แล้วมันคุยกับมันบ่อยๆ แน่นอน ดังนั้นเสร็จธุระของฉันแล้ว ไปก่อนนะ หลังจากที่เราเรียนรู้การดูแลไก่ไปแล้ว เราก็ไปซื้อข้าวมาให้ไก่ครับผม เอามาใส่ก่อน เพื่อจะได้ให้อาหารได้นั่นเองนะ เราต้องซื้อ Chicken Feed นะ คือข้าวลำของไก่นะครับผม เอามาใส่ไว้ในโรงเลี้ยงนะ แล้วเราให้ถึงเอามาแล้วก็เอามาใส่นะ เอามาสักหนึ่งอันอะไรพวกเนี้ย เราค่อยเอาไปใส่ แล้วผมก็ให้อาหารเสริมให้ไก่สักนิดนึง ให้ Animal Snack นะ เพื่อไก่จะได้หัวใจเยอะเร็วๆขึ้นนะ
おやすみ。
เอาละฉันต่อเติมให้นายเสร็จแล้ว โอ้พูดได้ว่ามันเหมือนทำใหม่ทั้งหลังเลยเนี่ย มันดูใหญ่ขึ้น เข้าไปดูข้างในสิ ไปกันเลย โอ้ นี่มันห้องครัว ใช่ นายสามารถทำอาหารของนายได้ตรงนี้แหละ ผมทำอาหารจนถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยทำอาหารนะ ฉันพนันเลยว่าถ้านายไปร้านอาหารเนี่ย เขาต้องสอนนายได้บ้าง เอาเรามีมาให้เลือกครับผม งั้น let's go ไปร้านอาหารกันเลยดีกว่า ฉันจะลองไปดูเดี๋ยวนี้เลย มันฟังเป็นแผนการที่ดี ฉันจะมาหานายในครั้งถัดไป ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ นายว่าไงนะ มันยอดเยี่ยมมากเลยโนบี้ เออ อะไรเหรอครับ นายรู้ไหม ฉันได้ยินเกี่ยวกับครัวใหม่ของนายว่าเพิ่งต่อเติมเสร็จใช่ไหมล่ะ อ่า ใช่ครับผม ผมเพิ่งขยายบ้านเสร็จเอง งดงามเสื่อมโทรมและอร่อย นายรู้ไหมโนบี้ อะไรคือสิ่งแรกในการทำอาหาร นั่นก็คือสูตรและส่วนผสมที่เหมาะสมไงล่ะ ในการทำอาหารที่ดี โอเค งั้นเลือกช่วยสอนผมได้ไหมครับ Teach me เลย งั้นสอนผมทำอาหารได้ไหมครับ คาเฟ่ งั้นตามฉันมาเลยเจ้าหนุ่ม ไปกันเลย อย่างแรกก็คือเราต้องมีกระทะก่อนนะ และการใช้ไฟของนาย เออ ฉันหมายถึงว่าในครัวของนายนะ โห สอนผมด้วยสิครับ แน่นอน ฉันจะสอนพวกนายทั้งคู่แล้วกัน อืม มันก็ดูพอใช้อะนะ แต่มันก็เป็นครัวที่ดีในระดับหนึ่ง อืม ผมยังขาดอะไรอีกเหรอครับ อุปกรณ์ทำอาหารยังไงเล่า ที่นายต้องมีพวกมัน อย่างแรก นายต้องยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ครัวกันก่อน จากนั้นนายก็เลือกว่านายจะทำด้วยตัวเองหรือนายจะทำจากสูตรส่วนผสม แล้วมันต่างกันยังไงล่ะครับ สูตรทำอาหารจะทำให้นายทำอาหารบางอย่างได้เลย แต่ถ้านายเลือกทำด้วยตัวเอง นายก็ต้องไปหาส่วนผสม และก็เลือกอุปกรณ์ทำอาหารเอง นั่นหมายความว่านายสามารถทำอาหารตามที่นายชอบได้ ถ้านายหาสูตรไม่ได้อะนะ ดังนั้นผมก็สามารถรวบรวมสิ่งของแล้วก็ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้านายไม่ระมัดระวัง นายก็จะได้บางอย่างที่มันแปลกๆออกมา ฟังฟังดูเหมือนใช้สูตรจะดูดีกว่า ฮ่า นายก็ต้องลองดูด้วยตัวนายเอง บางครั้งใช้สูตรก็จะทำอาหารได้เร็วกว่า แล้วอาหารที่ดีเนี่ยมันต้องทำยังไงล่ะครับ มันก็ต้องใช้ส่วนผสมที่ยอดเยี่ยม และก็ฝีมือการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมของนายไงล่ะ อ๋อ อ๋อ ตามหาส่วนผสมในดินแดนแห่งนี้ และนำมันมาทำกับเครื่องครัวสุดวิเศษ ฮิปฮิปฮิว ฮุเล่โฮ อีกทางนายสามารถนำส่วนผสมเนี่ยใส่ในตู้เย็น แล้วนำมันออกมาใช้เมื่อนายต้องการ ใส่ส่วนผสมในตู้เย็น ขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณจริงๆที่สอนทำอาหาร ไม่มีปัญหาเจ้าหนุ่ม บางทีนายอาจจะมีประสบการณ์ที่สนุกในการทำอาหารก็ได้ เอาละครับ หลังจากผ่านพ้นเรื่องโซเนโอไปเนี่ย ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมใน part นี้นะโดเรมอนนะ Story of Season นะครับผมเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
ドラえもん、のび太の牧場物語。